สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออฟ ไอ ที Expert นะครับ หลายคนครับโดนผลกระทบของโควิดครับแบบรุนแรงเลยนะฮะ เจ้าของกิจการหลายๆคนนะฮะ ลูกค้าไม่เข้าร้านครับ ยอดขายลดลงครับทำให้คนนะฮะถูกเลิกจ้างแล้วถูกว่างงานเยอะขึ้นครับ นี่แหละครับจึงจำเป็นมากๆครับที่เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ครับ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ธุรกิจออนไลน์ครับกลับโตแบบสวนกระแสครับ ดูจากตัวเลขครับจากยอดขายนะฮะสี่แสนล้านก้าวกระโดดครับเป็น เก้าแสนล้านเลยนะฮะนี่แหละครับเราจึงมีความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ครับแน่นอนครับมีคนถามผมมากเลยว่าอาจารย์ออฟ ไอ ที Expert เนี่ยได้ฉายานี้มาได้ยังไงนะครับตัวผมเองนะฮะเป็นลูกคณะงิ้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับสอนเสมอครับว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ผมก็เป็นคนขยันมากๆครับแต่เขาบอกว่าขยันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ขยันผิดที่ครับสิบปีก็ไม่รวยนะฮะก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างครับล่าสุดเปิดธุรกิจร้านคอมครับร้านเน็ตนะฮะแต่โดนผลกระทบแบบรุนแรงมากๆเลยนะฮะจึงต้องมีหนี้ประมาณล้านหนึ่งครับแต่โชคดีครับมารู้จักธุรกิจออนไลน์ครับจึงประสบความสำเร็จนะครับในการค้าขายบนโลกออนไลน์ครับวันนี้นะฮะผมก็เลยเอาคอร์สดีๆนะฮะจากประสบการณ์เต็มครับสามปีครับมาย่นย่อเหลือเพียงสามวันครับวันที่หนึ่งครับสอนการทำร้านค้านะครับให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไงนะครับสามสิบคำครับทรงพลังครับที่แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้ต้องใช้อะไรบ้างกลยุทธ์ครับการต่อรองครับปิดการขายภายในห้านาทีครับการค้นหากลุ่มเป้าหมายครับที่ซ่อนอยู่และเทคนิคครับสินค้าอะไรขายได้สินค้าอะไรขายดีครับและพาไปดูครับระบบ dropship ครับที่ไม่ต้องมานั่งแพ็คของเองสต็อกของเองและส่งของเองครับทั้งหมดนี้ฮะจากสามวันครับสำหรับรายการนี้นะฮะแถมอีกสามวันครับก็คือวันที่แถมนะฮะคือ TikTok Marketing YouTube Marketing และ ไลน์ Marketing ครับเป็นหกวันหกวิชาครับจากราคานะฮะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะตัดศูนย์ออกไปสองตัวเลยครับเหลือแปดสิบเก้าบาทครับแต่หนึ่งร้อยสายแรกเรียนฟรีครับนะฮะหลายคนนะฮะก็ถามผมมากๆเลยครับว่าทำไมคอร์สนี้ถึงถูกจังเลยนะฮะตัวผมเองเนี่ยมีปณิธานในใจครับว่าวันใดวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วครับเราอยากจะมอบสิ่งนี้ให้ครับเขาบอกว่าความรู้นะฮะยิ่งเก็บยิ่งหายครับยิ่งให้ยิ่งได้เสมอนะครับหลายคนก็กังวลใจครับแล้วอายุเยอะเนี่ยนะครับจะเรียนได้ไหมก็ต้องบอกนะครับว่านะครับนักเรียนที่อาจารย์สอนไปทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นผู้สูงวัยหมดเลยนะฮะแต่แน่นอนครับเมื่อก่อนผู้สูงวัยเนี่ยนะฮะเป็นภาระให้กับลูกหลานครับแต่ปัจจุบันครับผู้สูงวัยที่เข้ามาเรียนในคลาสนะฮะนะฮะลูกหลานเป็นภาระครับและยังมีรายได้ให้กับลูกหลานเนี่ยมากกว่าหกหลักครับสุดท้ายนะฮะขอฝากกำลังใจนะครับให้กับผู้คนนะฮะตัวอาจารย์เองเนี่ยเคยโดนผลกระทบครับของโควิดครับคนเรานะฮะล้มกี่ครั้งครับไม่สำคัญครับสำคัญลุกครั้งเดียวได้เพียงพอครับ